สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะเข้าป่าอีกรอบแล้ว ไปหาดูเห็ดอีกรอบ โอเคเรามาไปด้วยกันเลยเนาะ น่ะ โอเค ตอนนี้กำลังจะเข้าป่ากันแล้วทุกคนไปดูด้วยกันเลยไป เนาะ โอเคไป เข้าป่าด้วยกันค่ะ เดินละ คู่ขาเดินไปนู่นละ ไปกับคู่ขา วันนี้เข้าป่ากันนะคะทุกคน ดูบรรยากาศของป่า ป่าเยอรมัน เนาะ อืม ซึ่งมันก็ ไปเข้าป่ากันค่ะ อากาศหนาวนะที่นี่ อากาศหนาว หนาวอยู่ หนาวอยู่นะ ที่นี่สำหรับคนนั่ง เล่น อะไรพวกนี้ นะ ไปเข้าป่ากัน
Eng getrieben gesehen.
อือฮึ
Dann können die auch bösartig werden. Ah ja, weil die Wildschweine sieht man tagsüber eigentlich wenig. Abends und ganz früh morgens.
Hab ich einmal gesehen, ganz kommt mit Family. Ja. Mit Mama, mit Baby oder vielleicht Mann auch dabei. <laughs>
Ja, normalerweise ist der äh, männliche Teil der Wildschweine nicht dabei.
Hm. Mhm.
Gehen weg, wenn die Babys geboren sind.
Mhm.
Und die, die Wildschweinefrauen, die jagen die Männer auch weg,
Mhm.
weil die äh, dann ihren männlichen Nachwuchs kaputt machen. Die töten die.
โอ้
So, hier gehen wir rüber.
Ja, darüber. โอ้ด้านหน้าฝั่งนู้นต้นไม้ สูงใหญ่ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นทุกคน อ่ะ คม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 
Hier ist wenig los.
คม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  ด้านหน้าไปฝั่งนู้น คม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  ด้านหน้าไปฝั่งนู้น ถนนหนทางที่เยอรมันนีนะ ก็จะประมาณนี้ นะ ก็จะมี รถวิ่งประมาณหนึ่ง นี่ก็ใช่นะ โอเค มีรถวิ่งประมาณหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเราก็ มาดู เข้าป่า ดู เข้าป่าดูตรงนู้นเลยก็ อืม ดู ดู schöne Natur เนาะ schöne Natur die große Baum und natürlich ได้เห็ดหนึ่งดอกแล้วทุกคน เนี่ย ได้เห็ดพุทธพินหนึ่งดอกแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยว จะเก็บใส่กระเป๋า ปาดขาทิ้งก่อน เพราะให้มันเชื้อมัน อยู่ตรงนี้ โอเค ได้บุตรพิน เห็ดผึ้งอะเห็ดผึ้งป่าบ้านเราเนาะมา อ่าใส่ในกระเป๋า แล้วก็เดินต่อไป ฮะ ใส่ในกระเป๋าแล้วก็เดินต่อไป เนาะ เดี๋ยวก็เดินต่อไปแล้วล่ะ มันจะมีอีกหรือเปล่า มันน่าจะ มันน่าจะมีอีกนะ อืม มันน่าจะมีอีกนะ เนี่ย เพราะว่า มันป่ามันชุ่มชื้นมากเลยอ่ะ มันน่าจะมีอีกอ่ะ อ้าว มันน่าจะมีอีก ฝนก็รินปรอยๆทุกคน ฝนก็รินปรอยๆฮะ เข้าป่าหาเห็ด อืม ดูป่าที่เยอรมัน โอ้สะพายไม่ได้เลย ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ แจ็คเก็ตกันหนาวมา หลายตัว อืม ใส่ไม่ได้เลยเว้ย ใส่เสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวมาหลายตัว ฮะหนาว แล้วฝรั่งแกก็เดินจำเอาจำเอา แล้วตอนนี้อ้าวเจอแล้ว เจอแล้วดอกเห็ดแล้ว ตรงนี้มี เนี่ย นะ เจอแล้วดอกเห็ดอ่ะ ฮะ ได้แล้วดอก แต่ว่าทำไมมัน โอเค อันนี้ก็เจอชเนกก็กินไปชเนกก็กินไป นะ นี่ชเนกก็กินไปด้วย เดินดูตรงนี้สิ มีอีกปะ เฮ้ย ตรงนี้มี โอ้ยดอกเบ้อเริ่มใครวะ หมูป่ามันมาขุดอะทุกคน เออ หมูป่ามันมาขุดอะ ฝากให้เดินชับเชิญวัด แม่ก็ฟื้นเดิน ฝากให้เด้อ โอ้ หมูป่ามันมาขุดแบบทุกคน หมูป่ามันมาขุดอะไรไม่รู้เข็ด ปิ้นหน้าปิ้นหลังเลยมันมาขุดหากินหนอนกินเนชเนกะ กินไอ้นั่นอะ ไอ้ตัวอะไรชเนกะเขาเรียกอะไรบ้านเราอะ เออ ตรงนี้ได้สองอัน เฮ้ยมันน่าจะมีเพื่อนนะ มันน่าจะมีเพื่อนน่ะ ไม่ได้ออกกล้องเลย ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยให้ฟัง โอ้ ได้สองดอก ได้สองดอกดอกสวยๆมันกำลังนี่เห็ดผึ้งบ้านเราเนี่ยน่ะ ได้สองดอกเห็นไหม เนี่ยได้สองดอกสวยๆมันมันแต่ว่ามันมีรอยแม่ก็กินละแต่ไม่เป็นไรเรากินต่อ เออ เราได้อ่ะโอเค เดี๋ยว เฮ้ย ทำไม มันรอยหมูป่ากินนะ อุ้ยยายฝรั่งเวลาเราเจอเห็ดแล้วแกก็เดินไปเรื่อยเลย เออ โอเคแกเข้าป่าแล้ว ก็ดีเหมือนกัน แกเข้าแล้วเราจะไม่ได้ต้อง เดี๋ยวแกก็ร้องเรียกอีกว่าเธออยู่ไหน เรียกเราอีกเราอยู่ หาเห็ดอยู่แล้วเราก็ต้องวิ่งตามแกอีก เออ ก็ไม่อยากวิ่งตามอ่ะ ถ้ามาหาเห็ดก็คือต่างคนต่างเดิน แต่นี่หมาเดินตามทางนะ โห ฝน ฝนตกโปรยๆเมื่อกี้ได้เจอ เจอเห็ดนะ นี่ทุกคน เออ ดูสภาพ ดูสภาพป่า ตอนนี้เริ่มฝนปรอยๆแล้ว เอา อะไรเอามาด้วยก็ ต้องระวังแล้วโอ๊ย นี่มันเห็ดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เห็ดขึ้นเยอะนะเนี่ย แต่ว่ามัน แต่ว่าไม่เจอนั่นอะ พูดมากับแกไม่ไหวละ ต้องมากับคนขาลุย ถ้าจะเก็บเห็ดจริงๆต้องมาคนขาลุย แกไม่ใช่ขาลุยอะแกเดิน แกลุยเหมือนเราไม่ได้อะ อ่าแกลุยเหมือนเราไม่ได้ไง ฮะ ปิดไปก่อน อ่า Baby I love you every day มาหาเห็ด ในป่า บรรยากาศ เออถือกล้องเอง ถ่ายเอง อ่ะหาเห็ดเอง ก็เลย ได้มุมภาพ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เออหาเห็ดเองตาก็มองหาแต่เห็ดอยู่นั่นแหละ เนาะ ก็เลย ได้อยู่ประมาณนึงนะ ได้อยู่ประมาณนึง ก็ไม่ได้ ทำไม ตรงนั้นเข้าไปแล้วก็เจอเห็ด เจอเห็ดเลย อ่ะเห็นยายฝรั่งอยู่ตรงนู้นอะ ยายฝรั่งอยู่ตรงนู้น <laughs> อ่า แล้วมันจะมีไหม โอเคอัด